เราต้องอยู่ในศีลในธรรม เราต้องมีการลดละความอยาก นะเราต้องฝึกตน ขัดเกลากิเลสสัลเลขธรรม นะ เห็นเขาพยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนเห็นเขาพูด นะมิจฉาวาจา ต่างๆ เห็นเขายกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่าน เราจะไม่ทำ บางทีเราก็ไปว่าใครไม่ได้ไปสั่งสอนใครไม่ได้ พระองค์บอกสัลเลขธรรมคือทำเครื่องขัดเกลากิเลสเนี่ย เห็นใครประพฤติปฏิบัติไม่ดีเป็นอกุศลเราก็โน้มมาในใจละเราจะไม่ทำ นี่ เรามีสัลเลขธรรมละ ทำเครื่องขูดเกลา เวลาโยมนั่งสมาธิได้ฌานหนึ่งสองสามสี่พระศาสดาบอกว่า เธออย่าคิดว่าเธออยู่ด้วยธรรมะอันเป็นเครื่องขูดเกลานะ เธอแค่อยู่ด้วยวิหาร